รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมใหญ่ศิระครับทุกๆวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้าแบบนี้ครับกับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบสอง ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับผลิตผลทางการเกษตรนะครับที่เขามีชื่อว่าหอมขาวโอ้โหชื่อของเขาแบบนี้หน้าตาของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมได้รู้แน่นอนนะครับติดตามชมแล้วกันนะครับแต่ในช่วงแรกของเราครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรับชมข่าวสารจากสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกันก่อนครับกับช่วงรอบรั้วกฟก.ครับ
ธกส.พร้อมปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกรตาย พิการ ทายาท หรือผู้ค้ำใช้สิทธิ์แทนได้ สิบแปด เมษายนนี้ นัดกฟก.สาขาตรวจข้อมูลเกษตรกร รายใดถูกต้องเตรียมนัดทำสัญญาตามมติครม.สิบสี่ มีนาคม หกหก วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา ที่ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ประชุมหารือแนวทางการดำเนินการ และกรอบวงเงินชดเชยตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิก ลูกหนี้ธนาคารรัฐ สี่ แห่ง โดยนายสกายพิมพ์บึง เลขาธิการสำนักงานกฟก.มอบหมายให้นายสมยศพิรานคำ รองเลขาธิการ ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม โดยมีผู้เข้าร่วมร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกร ผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบ ตัวแทนผู้บริหาร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน ธนาคารวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย และมีตัวแทนธนาคารอาคารสงเคราะห์ ประชุมทางไกลผ่านระบบคอนเฟอเรนซ์ เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการดังกล่าว หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ดำเนินการไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยสรุปผลจากการหารือได้ในครั้งนี้ หนึ่ง รับทราบมติครม.ทั้งสองครั้ง ได้แก่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ร่างสัญญาของธกส.พร้อมดำเนินการได้ ส่วนธอส.ธนาคารออมสิน และธนาคาร เอส เอ็ม อี พร้อมดำเนินการได้ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก สาม เกษตรกรที่เสียชีวิต พิการ ทุพพลภาพ บวช ติดคุก ไปอยู่ต่างประเทศ และอื่นๆที่ไม่สามารถมาทำปรับโครงสร้างหนี้ได้ ธนาคารเจ้าหนี้ทั้งสี่แห่ง ยินยอมให้ทายาท ผู้ค้ำ หรือเจ้าของหลักประกัน มาทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แทนได้ สี่ การทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ในส่วนของธกส.กำหนดให้ สิบแปด เมษายนนี้ ให้กฟก.สาขาจังหวัดไปตรวจข้อมูล ผค หนึ่งทับสี่ ของเกษตรกรกับสนจ.ธกส.หากรายใดมีข้อมูลถูกต้อง ให้กำหนดนัดหมายเกษตรกรมาทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ได้ตามวันเวลาที่นัดหมาย
และวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านยศวัฒน์ชัยวัฒนศิริกุลครับรองประธานกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับท่านยศวัฒน์ครับผมอยากให้ท่านนะครับพูดถึงการบริหารนะครับให้พี่น้องเกษตรกรสมาชิกนะครับมีความเข้มแข็งในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมหน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณใหญ่นะครับที่ได้ถามประเด็นสำคัญเลย
ครับ
แน่นอนครับการที่จะทำให้องค์กรเข้มแข็งมันต้องเริ่มจากกระบวนการเรียนรู้ของเขาก่อนและเราก็ต้องศึกษา
อืม
เราควรจะให้เขา ได้เรียนรู้เรื่องพระราชบัญญัติกองทุนและระเบียบของกองทุนฟื้นฟูให้เขาเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดก่อน
อืม
ส่วนตัวกองทุนฟื้นฟูเองเนี่ยก็ต้อง เข้าไปดูว่าอาชีพของเขาจริงๆที่เขาเขาทำทุกวันเนี่ยมันมันเกิดความล้มเหลวยังไง
อืม
แน่นอนสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเนี่ยทุกรายที่เข้ามาพึ่งพาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบกภาระหนี้มาด้วย
ครับ
การที่จะทำให้เขาเข้มแข็งมันต้องแก้ปัญหาหนี้ให้เขาสามารถให้เขารักษาดินดินเดิมเนี่ยให้มันอยู่ก่อน
อืม ครับ
อย่าเพิ่งให้สูญหายไป
อืม
เพราะว่ามันมันหายากดินเนี่ยนะครับเมื่อเขามีดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาดูอาชีพที่เขาถนัดที่เขาสามารถยั่งยืนได้
ครับ อืม
ต้องให้เขาคิดเอง
อืม
ให้เขาออกแบบของเขาเองการบริหารจัดการในประเทศนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันยังขาดการส่งเสริม
อืม
ด้านการสร้างศักยภาพของเขา
ครับ
วันนี้หลายองค์กรเนี่ยหลังจากที่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกกองทุนแล้วก็ได้เริ่มการพัฒนายกระดับขึ้นมาหลังจากที่กองทุนเข้าไปดูแลเรื่องหนี้สินจบเนี่ย หลายรายนะครับสามารถฟื้นตัวได้ด้วยอาชีพเดิมของเขาเพราะว่าวันนี้เขาไม่ต้องเร่งรัดที่จะเร่งขายเร่งผลิตออกไปหลายองค์กรก็หันกลับไปปลูกพืช
อืม
ตามกระแสโลกณวันนี้จริงๆมันก็มันก็ต้องทำโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับมันจะทำให้มันสร้างความยอมรับได้มาก
ครับ อืม
แล้วถ้าถ้าจะให้ยั่งยืนเนี่ยมันต้องส่งเสริมในด้านการตลาดให้เขา
อืม
เพราะวันนี้เวลาปลูกเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันทำยากและค่อนข้างที่จะได้ผลผลิตน้อยกว่าแต่เวลาขายกลับได้ราคาเดียวกับการที่ทำเกษตรอินทรีย์อย่างนี้ถือว่ายังล้มเหลวในวิธีการบริหารจัดการอยู่
ครับ อืม อืม
เพราะนั้นถ้าจะให้มันยั่งยืนได้นะเราต้อง หลังจากที่เขาปลูกเสร็จเขาผลิตเสร็จเนี่ยมันต้องดูเรื่องการตลาดต้องเอาตลาดตลาดนำการผลิต
อืม
อย่างนี้มันถึงจะมันถึงจะสร้างความยั่งยืนให้และเราต้องเชื่อมั่นเขาครับ
ครับ
เราต้องส่งเสริมเขาจริงๆไม่ใช่เราจัดการเขาแล้วเราไปมองเขาว่า กลุ่มแค่นี้ควรจะได้งบประมาณเพียงเท่านี้เพราะทัศนะบอกว่าถ้าได้มากกว่านี้เดี๋ยวเขาจะไม่มีปัญญาส่งเดี๋ยวเขาจะส่งไม่ไหวอันนี้ต้องต้องเลิกคิดเลย
อืม ครับ
ผู้บริหารกองทุน ไม่ว่าผมจะยังอยู่ตรงนี้หรือหรือคนใหม่จะขึ้นขึ้นมาบริหารต้องสร้างความเชื่อมั่นกับองค์กรก่อน
อืม
เชื่อว่าเขา เขาจะต้องทำในสิ่งที่มีความตั้งใจตรงกับเราไว้ได้เพราะที่ผ่านมาไม่มีใครเปิดโอกาสให้กับกลุ่มองค์กรพวกนี้สร้างศักยภาพให้เขาและสร้างความเชื่อมั่นให้เขา
อืม
เรา ชาวกองทุนฟื้นฟูแล้วก็พี่น้องสมาชิกองค์กรวันนี้เราเริ่มเรียนรู้มากขึ้นหลังจากที่มันมีการสื่อสารทันสมัยมากขึ้นนะครับโลกเปิดโอกาสให้ให้พวกเราสื่อสารการปลูกการทำมันก็มีการดูในแนวทางการตลาดอย่างนี้มันจะทำให้เขาได้เรียนรู้เพราะนั้นการเรียนรู้การที่ทำให้เขาได้เข้าสู่กระบวนการด้วยวิธีเขาคิดเองเป็นงานที่ถนัดอาชีพเดิมที่เขาทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษมันจะทำให้เขายั่งยืนได้ครับเชิญชวนให้พี่น้องที่มีรายชื่ออยู่ในกลุ่มแรก
ครับ
ห้าหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายมาแสดงตัวตนที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรที่เรามีทุกจังหวัดและในบัญชีที่สองนะครับจำนวนอีก สามแสน กว่ารายเนี่ยวันนี้มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดโอกาสให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้ทั้งหมดมาแจ้งสิทธิ์แสดงตนได้ทั้งบัญชีหนึ่งบัญชีสองและบัญชีสามครับฝากพี่น้องนะครับวันนี้หนี้ขั้นเหลือครึ่งเดียวมาทำสัญญาไม่เกินสิบห้าปีดอกเบี้ยใหม่ก็ไม่ได้คิดต่อดอกเบี้ยเก่ารัฐบาลก็เป็นผู้รับผิดชอบให้แล้วครับ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านยศวัฒน์มากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือคุณลักษณวดีขำผุดครับรักษาการหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอนครับ ซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับในการเข้าช่วยเหลือนะครับด้านงบประมาณต่างๆนะครับอยากจะสอบถามพี่แอนนะครับขออนุญาตเรียกพี่แอนเลยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
กองทุนฟื้นฟูนะครับสาขาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้เข้าไปสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรยังไงบ้างครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ทางตอนเหนือนะคะแล้วก็การเดินทางเข้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เป็นทิวเขาที่ระดับสลับซับซ้อนนะคะ
ครับ
เป็นภูเขาสูง
อืม ครับ
มีโค้งจำนวน สี่พัน กว่าโค้งกว่าจะถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เดินทางนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับอืม
ซึ่งเป็นการไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แต่ถึงแม้การเดินทางจะยากลำบากแค่ไหน กองทุนฟื้นฟูเราก็เข้าถึงเข้าช่วยเหลือ
อืม ครับ
สนับสนุนองค์กรเกษตรกรในพื้นที่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อช่วย ก็ต้องบอกว่าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรกันอย่างเต็มที่เลยแหละนะครับ
เต็มที่ค่ะและในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเรามีสมาชิกองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูเนี่ยสามร้อยองค์กรสมาชิกประมาณ
อืม
สองหมื่นห้าพัน กว่ารายค่ะ
อืม
อยู่ในกระจายอยู่ในเจ็ดอำเภอของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะในส่วนของการสนับสนุนงบประมาณที่ผ่านมาของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
ครับ อืม ครับผม
ซึ่งจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือในลำดับแรกก็คือในส่วนของงบกู้ยืมค่ะ
ครับ
เราสนับสนุนให้งบประมาณให้องค์กรไปแล้วเนี่ยสิบหกองค์กรมีสมาชิกที่ได้รับผลประโยชน์จากการงบกู้ยืมของสำนักงานเนี่ยสองร้อยสิบหกราย
อืม ครับ
จำนวนเงินก็ประมาณสี่ล้านแปดแสนกว่าบาทค่ะ
ครับผมอืม
ในอันนี้ในส่วนของงบกู้ยืมนะคะ
ครับผม
งบอุดหนุนก็จะมีที่สนับสนุนไปแล้วหนึ่งร้อยสี่องค์กร
อืม
สมาชิกที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือ สองพัน กว่าราย
ครับ
ค่ะแล้วก็จำนวนเงินก็ประมาณสามล้านแปดแสนบาทเศษค่ะ
อืม
อันนี้ในในส่วนของงบประมาณที่ที่ที่ผ่านมานะคะที่สนับสนุนลงไปแล้วค่ะ
ครับ และการเข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในด้านกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงการลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เรามีวิธีไหนบ้างไหมครับ
ค่ะอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วว่าในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะมีความแตกต่างในเรื่องของชาติพันธุ์ซึ่งเราจะมีชาติพันธุ์อยู่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยประมาณสิบสามชาติพันธุ์ซึ่งจะมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์ประเพณีประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่าแต่ละชาติพันธุ์แตกต่างกันออกไป
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ภาษาก็เช่นกันค่ะภาษาก็จะมีความแตกต่างกันจะมีภาษากะเหรี่ยงภาษาไทยใหญ่แล้วแต่
ครับ อืม อื้อฮือ
ซึ่งในส่วนของแม่ฮ่องสอนเนี่ยน้องๆที่เป็นพนักงานของสำนักงานเป็นลูกจ้างเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนพื้นที่แม่ฮ่องสอน
อืม
จะมีน้องไทยใหญ่น้องกะเหรี่ยงซึ่งเวลาลงพื้นที่การสื่อสารก็เลยยังไม่เป็นปัญหาสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
ครับ อืมเอ่อ เขาเรียกว่าเข้าถึงนะครับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรเลยทีเดียว
ใช่ค่ะเพราะบางพื้นที่เนี่ยเราต้องเดินทางแบบมันไกลจริงๆไกลมากซึ่งไม่น่าจะมีพื้นที่ไหนในประเทศไทยอีกแล้วที่ที่เดินทางไกลขนาดนี้ยากลำบากขนาดนี้ค่ะ
อืม <chuckles> ครับผม ต้องบอกว่าในเรื่องของภาษานะครับ เรื่องของการเดินทางนี่ก็ถือว่า โอ้ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับแต่เราก็เข้าถึงพี่น้องกลุ่มเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่าเกษตรกรเหล่านี้เขาก็เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเขาก็มีสิทธิ์ที่ได้ได้รับงบประมาณสนับสนุน
อืม ครับ
ได้รับงบประมาณช่วยเหลือเพื่อแบ่งเบาภาระเพื่อลดภาระของเขา
อืม
นะคะในส่วนนี้สำนักงานกองทุนก็ก็เล็งเห็นความสำคัญโดยท่านเลขาธิการเนี่ยท่านก็ได้ให้นโยบายมอบหมายให้หัวหน้าสำนักงานเนี่ยต้องลงพื้นที่ต้องเข้าถึงเกษตรกรสมาชิก
อืม
ให้ได้ทุกพื้นที่ค่ะ
ครับผม ในฐานะที่พี่แอนนะครับเป็นหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ
ค่ะ
สาขาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ
มีการเข้าไปส่งเสริมและก็สนับสนุนนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังไงบ้างครับ
เราให้งบกู้ยืมไปปลูกกระเทียมค่ะ
อืม
ซึ่งแม่ฮ่องสอนเนี่ยเรามีกระเทียมที่เป็นกระเทียมที่ขึ้นชื่อกระเทียมของเราจะเป็นหัวสีม่วงแล้วก็กระเทียมของเราเนี่ยปลูกในพื้นที่สูงเพราะว่าแม่ฮ่องสอนอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยเป็นพันเมตร
อืม ครับ
ดังนั้นมีจะมีแร่ธาตุมีความพิเศษของกระเทียมแม่ฮ่องสอนแล้วที่สำคัญกระเทียมแม่ฮ่องสอนนะคะ
อืม
จะเก็บได้ระยะเวลาเป็นปีเลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งจะไม่ฝ่อจะจะจะรสชาติจะยังคงที่ค่ะ
ก็สามารถเก็บได้นาน
เก็บได้นานค่ะในส่วนของกระเทียมแม่ฮ่องสอนจะได้พบกับเกษตรกรที่ได้งบจากกองทุนฟื้นฟูลงไปประกอบอาชีพ
อื ม ครับ อืม ครับ
ลงไปเสริมอาชีพลงไปสร้างอาชีพสร้างรายได้
อืมครับ
ซึ่งงบเหล่านี้ก็อย่างที่ทราบกันแล้วว่าไม่มีดอกเบี้ย
อืม
ได้เงินไปเท่าไหร่ใช้เงินคืนกองทุนเท่านั้นในระยะเวลาห้าปี
อืม
อันนี้ก็คือในส่วนของที่ลงไปสนับสนุนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะและขอนำเรียนอีกอีกเรื่องนึงก็คือที่ที่เป็นความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินของกองทุนฟื้นฟูจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะอย่างที่นำเรียนไปในเบื้องต้นก็คือว่ากองทุนฟื้นฟูเนี่ยเราชำระหนี้เกษตรกรไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าราย
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ของสหกรณ์การเกษตร
ครับ
และในปีงบประมาณหกหกที่จะถึงเนี้ยค่ะก็คือเราขออนุมัติชำระหนี้แทนเกษตรกรไปแปดสิบสองราย
อืม
มูลหนี้ประมาณหกล้านห้าแสนบาท
ครับ
ซึ่งกองทุนฟื้นฟูเข้าไปชำระหนี้แทนเกษตรกรเนี่ยโดยเงื่อนไขก็คือเราจ่ายชำระต้นเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยไม่เกิน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของแม่ฮ่องสอนแปดสิบสองรายนี้เราไปเจรจากับสถาบันเจ้าหนี้
ครับ
โดยที่สถาบันเจ้าหนี้เนี่ยยินยอมให้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยชำระเงินต้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนดอกเบี้ย
ครับ อืม
ในส่วนของบุคคลค้ำประกันจะเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
และในส่วนของหลักทรัพย์ค้ำประกันจะเหลือที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถลดภาระดอกเบี้ยที่จะมาเป็นหนี้กับกองทุนฟื้นฟูจะมาชำระหนี้ให้กองทุนฟื้นฟูใหม่เนี่ยได้ถึงเกือบ
ครับ อืม
แปดแสน บาทเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้ที่สามารถเจรจาตกลงก็เป็นการทำงานบูรณาการร่วมกัน
ครับ
ของหน่วยงานในในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งในส่วนของกองทุนฟื้นฟูสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสำนักงานตรวจบัญชีและก็เจ้าหนี้เดิมของเกษตรกรที่สำคัญที่ที่จะลืมกล่าวถึงไม่ได้ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งท่านเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลดภาระหนี้สินของเกษตรกรค่ะต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับ พี่แอนอยากจะฝากอะไรถึง เอ่อ พี่น้องเกษตรกรนะครับ อ่า ที่อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่อยากได้รับความช่วยเหลือนะครับ จากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแบบนี้บ้างไหมครับ
ค่ะก็สำหรับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะในส่วนของข้อจำกัดตามที่นำเรียนไปแล้วที่เราจะเข้าไปประชาสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเดินทางยากลำบากนิดนึงแต่เราก็เร่งประชาสัมพันธ์ในทุกทุกช่องทางค่ะถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะมาขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนฟื้นฟูขอให้ท่านเข้ามาติดต่อสำนักงานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ตามวันเวลาราชการได้ทุกวันเลยค่ะ
ครับ ครับ
สำนักงานยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือค่ะ
ครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับกับพี่น้องเกษตรกรแบบนี้ครับ และในช่วงหน้าครับอีกหนึ่งกลุ่มเกษตรกรครับที่ได้รับการสนับสนุนฟื้นฟูจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับ ซึ่งเขานะครับได้รับงบนะครับกู้ยืมเงินนะครับเป็นจำนวน สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพวกเขานะครับนำงบกู้ยืมนี้นะครับไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรอะไร ติดตามชมกันได้เลยครับ แล้วตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่กลุ่มเกษตรพัฒนาบ้านป่าลานจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับแล้วที่นี่นะครับเขามีผลิตผลทางการเกษตรนะครับเป็นนี่เลยหอมขาวนั่นเองครับผมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่ากระเทียมนั่นเองครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปร่วมพูดคุยนะครับกับประธานกลุ่มเกษตรพัฒนาบ้านป่าลานครับว่าเจ้าหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้กับเขาได้อย่างไรบ้างครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับคุณพ่อคำลอยอาลีครับประธานกลุ่มเกษตรพัฒนาบ้านป่าลานจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมอ่าสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บแม่คุณพ่อคำลอยครับผมอยากให้คุณพ่อบอกพี่ๆเกษตรกรที่ชมอยู่เนี่ยนะครับว่าเรานะครับรู้จักนะครับกับ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ยังไงครับ
ครับเริ่มเริ่มแรกนะครับเนาะเริ่มแรกที่ได้รู้จักก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาเขาเข้ามา
ครับ อืม
เข้ามาให้ให้ให้ความรู้เนาะให้ความรู้ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ให้การให้ให้ฝึกมีการอบรมอ่าอย่างนี้ครับ
ให้ความรู้ให้ข้อมูลอืมครับ อืม ครับ
ในด้าน ในด้านความรู้อ่าแล้วก็สินเชื่ออย่างนี้ครับครับ
อืม ก็มาพูดคุยครับในเรื่องของการแก้ปัญหาอ่าเรื่องของหนี้สินของพี่น้องเกษตรกรด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมครับผมแล้วตอนนี้ได้ข่าวมาว่านะครับเอ่อทางกลุ่มของเราเนี่ยได้รับงบประมาณกู้ยืมมาด้วยนะครับจำนวน สามแสน บาทเลยทีเดียว
ครับ
นะครับผมเราเอาไปทำกิจกรรมอะไรครับผม
อ๋อมาให้ให้ให้สมาชิกทั้งทั้งหมดเนี่ยลงเป็นเป็นทุนเป็นทุนอ่าลงกระเทียมนี่แหละครับเป็นทุน
อืม อ๋อ
ฮะเป็นเป็นทุนลงกระเทียมก็หนึ่งจะเป็นค่าค่าค่าปลูกเนาะค่าเตรียมดินค่าปลูกเนี่ยค่าสูบน้ำอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อืม เพราะว่าการปลูกกระเทียมนะครับหรือว่าหอมขาวเนี่ยมันก็ต้องมีต้นทุนในการปลูกนะฮะในการซื้ออะไรนะครับเขาเรียกว่าเอ่อ
อ่า ครับ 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 ครับต้องซื้อทำพันธุ์
ทำพันธุ์อาเรื่องของระบบน้ำต่างๆนะครับแล้วก็บบ
ครับ ครับครับ
ระบบนะครับการ <chuckles> ในเรื่องของการปลูกต้องใช้แรงงานด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม พ่อคำลอยครับ และการที่กองทุนฟื้นฟูครับได้เข้ามา อ่า ในเรื่องของการสนับสนุนต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงบประมาณที่เข้ามาช่วยเหลือ อ่า พี่น้องสมาชิกในกลุ่มของเราแบบนี้นะครับ พี่น้องสมาชิกของเรานะครับ ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับได้ได้มากเลยเพราะว่าจะมีคือได้รายรับจากเงินเงินทุนนะครับนะเงินทุนหมายถึงว่าเงินที่เอามาลงทุน
อืมครับ ครับ
อ่าแล้วขอทำเป็นขอทำเป็นโครงการคือโครงการสนับสนุนนะครับเนาะ
อืม ครับ
อ่าจากจากกองทุนฟื้นฟู
อืม
อ่าจังสาขาแม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
อ่าเริ่มแรกก็ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เมื่อได้รับการอนุมัติขึ้นมาก็
ครับ
อ่าใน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 ส่วนเงินนะครับเอามาให้สมาชิก
ครับ อืม
อ่าแต่ละคนแต่ละคนนะครับสมาชิกที่ที่มาลงทุนพร้อมกันนะครับ
ครับ อืม เพราะบางทีเรื่องของ
เอามาแจกจ่าย
อ่า เงินทุนนี่ถ้าไม่มี ไม่มีการสนับสนุนเข้ามาแบบนี้มันก็ลำบากใช่ไหมครับ
ก็ลำบากมากครับลำบากมากแต่ในดีดีใจมากที่ทางกองทุนฟื้นฟูเขามีเงินสนับสนุนโดยโดย
อืม ครับ อืม
ปราศจากดอกเบี้ยครับนะไม่มีดอกเบี้ยครับ
อาครับผม ครับ
นะดีใจมาก
ครับ
ดีใจมาก
ก็ทำให้ เอ่อ พี่น้องเกษตรสมาชิกของเรานะครับก็
ครับมีชีวิต
มีกำลังใจ
ครับ
นะครับผม
มีกำลังใจแล้วก็ได้ขยายนะขยายพื้นที่ปลูกแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับและมีรายได้ครับมีรายได้ต่อเนื่องนะครับนะเป็นอย่างนี้
อืม อืม ครับ อืม อา ก็มีเขาเรียกว่าเป็นรายได้ที่มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับผม
ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ คุณพ่อคำลอยครับตอนนี้ผมอยากเห็นแล้วเนี่ย
ครับ
เนี่ย เนี่ย เจ้าหอมขาวนะครับ หรือว่ากระเทียมของเรานะครับ เนี่ยการที่จะเก็บมาแบบนี้ได้เนี่ยต้องเป็นยังไง เออแล้วก็ขั้นตอนการปลูกเป็นยังไง
ครับต้อง
พ่อคำลอยพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ครับได้ครับได้ครับ
อา งั้นไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ได้ครับ ครับ ครับ
ไป พ่อคำลอยครับ นี่เราเริ่มปลูกกันตั้งแต่เดือนไหนครับ อย่างนี้
ก็ได้เริ่มปลูกกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับ
พฤศจิกา
ครับ
อ๋อ เป็นช่วงที่เราจะปลูก
เดือนพฤศจิกาเป็นครับ
เอ่อ เอ่อ กระเทียมกันก็คือ พฤศจิกาธันวาประมาณช่วงนี้ใช่ไหมครับ
คือคือค่ะใช่ครับแต่จะมีส่งเออแล้วอีกเดือนหนึ่งประมาณตุลาครับ
ตุลา
อ่าตุลาครับตุลานี่ก็คงจะเป็นปลายปลายเดือนหน่อยครับ
อ๋อ ครับผม
อ่ามันถึงจะอยู่
แล้วนี่แล้วเราเราใช้เวลาประมาณสักกี่เดือนครับ จนเนี่ยเราตอนนี้เรามาเก็บกันเนี่ยครับอย่างเงี้ย
อ๋อสี่เดือนครับ
ประมาณสี่เดือน โดยประมาณสี่เดือน
ครับผม ครับ
อ๋อ
ต้องใช้ใช้ใช้เวลาเป็นสี่เดือนถ้ามันงั้น
สี่เดือน
มันจะมันจะไม่ไม่ไม่เต็มที่อะเนาะไม่เก่เต็มที่ไม่โตเต็มที่อะครับ
มันจะไม่โตเต็มที่อืม ครับผม
อ่า ถ้าถ้าสี่เดือนนี้ก็โตเต็มที่เก็บเกี่ยวได้แล้วก็เอาไว้
ครับ
นะพันธุ์กระเทียมเนี่ยเกี่ยวไว้ได้ประมาณสิบสองเดือนถึงสิบถึงสิบห้าเดือนนะครับ
โอ้ครับผม
ฮะ ครับ
ต้องไปตากแห้งก่อนด้วยไหมครับ
ต้องตากแห้งครับต้องตากแห้งครับ
อืม แล้วอย่างที่เราขายเนี่ยเราขายเราสามารถขายแบบทั้งยังเป็นสดๆแบบนี้ได้เลยไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
ก็แล้วแต่คนที่เขามารับเราไปใช่ไหมครับ
คอ ครับผมบางครั้งก็จะเป็นพ่อค้าเอาไปเป็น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 ตลาดไปเลย
อืมเป็นตลาดไปเลย
อ่าขายเป็นขายในรูปตลาด แต่บางบางคนก็จะเอาไปทำพันธุ์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ อืมก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรด้วยนะครับ
ครับผมครับผม
อืมโอ้
โดยมากนี้
ครับ
โดยมากจะเป็นพันธุ์มากกว่า
ครับ
อ่าจะทำเป็นพันธุ์มากกว่า
โอ้นี่ก็เก็บได้เยอะเลยนะครับแล้วอย่างนี้โอ้โหอ่าพี่น้องนี่ก็ถือว่าเป็นคนในอ่ากลุ่มของเราใช่ไหมครับ
ครับ อ่าฮะในในกลุ่มอะครับในกลุ่มสมาชิกของเราครับ
อืมในกลุ่มสมาชิกก็จะมาช่วยกันในการเก็บแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ก็คือถึงเวลาเก็บแต่ละไร่ก็มาช่วยกันแบบนี้
คือหมาย ถึง ครับผมหมายถึงหมายถึงทางทางภาคเหนือเขาเขาเขาบอกว่าลงขันลงขันฮ่าฮ่า
ครับ อ่าลงขันหรือว่าแถวลงแขกลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าถ้าเป็นเป็น ครับ ภาคอีสานอาจจะเป็นลงแขกอย่างเงี้ยครับแต่ภาคเหนือจะคุยจะตามว่าเป็นลงขันอ่าลงขันกันนะครับ
อ๋อมาช่วยเหลือกันแบบนี้ อืม ครับผม โอ้โห ตอนตอนดึงมาดึงยากไหมครับดึงยากไหม ดึงยากไหม ไม่ยากนะครับผมอ่าขอลองได้ไหม ดึงได้ไหมผมดึงได้ป่ะ อ๋อยังไงอย่างนี้เหรอ ดึงมาดื้อๆเลยใช่ไหมครับผม
ครับดึง
เฮ้ย อ๋อต้องดึงคนต่ำๆใช่ไหมฮะเฮ้ยดึงดึงไม่ยากนะดึงไม่ยากดึงแบบ แบบไม่ไม่ต้องใช้แรงเยอะมันก็ออกมาแล้วนะฮะ หรือว่าผมแรงดีก็ไม่รู้นะนี่เป็นไง นี่ เขาต้องเอาแบบว่าดินออกได้ไหมหรือไม่ต้องเดี๋ยวมันก็ออกมาเองอย่างเงี้ยฮะ นี่แบบนี้อ้าโอเคแบบนี้นะครับผมแล้วตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าราคาดีครับดี
ราคาดีใช่ไหมครับผม
ครับดีครับ
อย่างนี้ถือว่าเป็น
แค่โล
เอ่อเป็นเขาเรียกว่าพืชที่ไร้สารพิษไหมครับอย่างเงี้ย
คือคือคือ ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
เราไม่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 ค่อยมีสารพิษอะไรเท่าไหร่อะครับปกติถ้าปลูกนี่จะใช้พืชพืชสดอยู่แล้ว
ครับผมอืม พืชสดอืม
ครับ จะปลูกเอาพืชสดลงก่อนแล้วก็ถึงตากตากไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็นำเข้าแปลงก็ปลูก
ตอนปลูกมันดูแลยากไหมครับ
ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าอากาศทางภาคเหนือเนี่ยมันเป็นอากาศเย็นเนาะ
ครับ อืม ก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอากาศอำนวยด้วย
อ่ามันพืชพืชนี้ ครับผมพืชชอบเย็นนะครับ
อ๋อ
กระเทียมอะ
แล้วพูดอย่างนี้มีศัตรูพืชไหมครับ
ก็ก็ก็มีมีแต่พวก พวกไรอะครับไรแดงครับ
อ๋อก็มีเหมือนกันเนอะก็เราก็ต้องแก้ไขปัญหาไปอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเออ
มีครับ มี ครับ ครับ
คุณพ่อคำลอยครับ
ครับ
ได้ข่าวมาว่ากระเทียมของเราเนี่ยมันเก็บได้นานมากเลยเหรอครับ
ครับเก็บไว้ได้นานสิบสองเดือนถึงสิบห้าเดือนครับ
อืม
ฮะ
คือคือจริงๆแล้วตอนนี้ก็จริงๆถือว่าถ้าเป็นแบบสดๆแบบนี้เราสามารถกินได้เลยไหมครับ
กินได้ครับ กินได้ครับ
อ๋อ ก็จะกินแบบสดๆเลยอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะกินแบบว่าเป็นแห้งแล้วก็ได้อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับได้ครับ ครับ ขอเพราะถ้าถ้ากินสดๆนี่จะจะมีไอสารไออะไรแคตอลอนอยู่หรือว่าสารที่
อืม มีประโยชน์
ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเงี้ยครับต่อโรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ ครับ
อ่าครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
อ่า
โอ้โฮ
เป็นสารเป็นเป็นเป็นที่ดีมากอะครับ
เจ๋งมากเลยทีเดียวนะฮะหอมขาวนะฮะหรือว่ากระเทียมของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โฮสดๆแบบนี้น่ากินมากเลยทีเดียวนะฮะรู้สึกว่าอยากกินหมูกระทะขึ้นมาเลยทีเดียวครับพ่อคำรอยครับ
อ่าครับ ครับ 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 ครับผม <laughs> เออสุดยอดเลยนะ
ครับผมวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อคำรอยมากๆเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการปลูกหอมขาวหรือว่ากระเทียมนั่นเองนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมเราได้นะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา หกโมงเช้านะครับในช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบสอง กับรายการเกษตรสมายสไตล์กองทุนรายการเพื่อเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ